สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้ากว่าๆนะคะ วันนี้เราจะมาถ่าย vlog ชีวิตในโรงเรียนหนึ่งวัน โอเคค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อน แล้วเราก็ไปเจอกันที่โรงเรียนเลยนะคะ วันนี้เราก็ถึงหน้าโรงเรียนแล้วนะคะ เราจะไปเซเว่นกันต่อค่ะ เดี๋ยวเราค่อยเข้าโรงเรียน ตอนนี้เราก็เข้ามาในโรงเรียนแล้วนะคะ เราก็จะมาสแกนตรงนี้ แต่ไม่แน่ใจว่าอาจารย์ยังไม่เปิดหรือเปล่า เราสามารถเปิดได้แล้วก็สแกน โอเคค่ะ เราก็จะเดินเข้าโรงเรียน แล้วก็ไปตรงที่นั่งที่เรานั่งรอเพื่อนตอนเช้านะคะ ตอนนี้ก็จะมีเรามาแค่คนเดียว เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาหกโมงห้าสิบกว่าๆ น่าจะยังไม่มีใครมานะคะ จะมีแค่เรา เราต้องไปนั่งรอเพื่อน นี่ก็คือโรงอาหารของเรานะคะ ใช้ความชำนาญในการถือกล้องค่ะ เดินไปตรงโต๊ะที่เรานั่ง ตอนนี้เราก็มาถึงโต๊ะที่เรานั่งแล้วนะคะ โอเค เราจะตั้งกล้อง หาที่ตั้งกล้องก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องอ่านหนังสือ วันนี้มีสอบที่โอเน็ตนะคะ ระหว่างที่เรานั่งรอเพื่อนนะคะ เราก็จะติวหนังสือกัน เพราะว่าวันนี้มีสอบ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราอ่านหนังสือก่อน แล้วก็เรามาเจอกันอีกทีตอนเพื่อนเรามาเนาะ ตอนนี้เพื่อนๆเราก็มาแล้วนะคะ หลังจากที่นั่งรอประมาณ ยี่สิบ นาทีได้ ก็มากันสักที
วันนี้ไม่ได้ทาลิปมา
ทานไม่ได้ค่ะ โอเคค่ะ เพื่อนๆกินข้าวกันมายังคะ โอเค ตอนนี้เราก็อ่านหนังสือเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะถ่ายอินเสิร์ตอีกทีตอนที่เราจะเข้าแถวนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาเข้าแถวแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินไปเข้าแถวกันค่ะ ตอนนี้ก็เข้าแถวแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเข้าแถวเสร็จนะคะ ทำกิจกรรมหน้าเสาธงก่อน โอเค ตอนนี้เราก็จะไปขึ้นเรียนคาบแรกกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเจอ ห้องเรียนเลยดีกว่า ไปค่ะ เราเข้าห้องเรียนกัน นี่คือภายในห้องเรานะคะ สวัสดีเพื่อนๆ ภาพแรกเรียนคณิตศาสตร์นะคะ ที่นั่งของเรา ดื้อดื้อไปค่ะเดี๋ยวเราไปที่นั่งของเรากัน ก็เรียนคอมนะคะทุกคน ภาคสามสี่เราเรียนคอม ตอนนี้ก็พักเที่ยงแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะลงไปกินข้าวที่โรงอาหารกันค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงอาหารค่ะ อาหารกลางวันแล้วค่ะทุกคน ขอกินข้าวก่อนนะคะ เราไปเจอกันอีกทีตอนติว ขึ้นสอบแล้วนะคะทุกคน <laughs> ขึ้นสอบกันค่ะ เจอกันอีกทีตอนกลับบ้านนะคะ แล้วก็สอบกันเสร็จแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เราจะกลับบ้านกัน ง่วงมากเลยทำข้อสอบ ถามอาการหลังสอบค่ะ บอกหน่อยว่าหลังสอบเกิดอะไรขึ้น หลังสอบ <laughs> ง่วงง่วงตั้งแต่ข้อสี่สิบอะค่ะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปเจอกันหน้าโรงเรียนเลยค่ะ ขอลงจากอาคารก่อนเหนื่อยมาก ตอนนี้เราก็ลงมาถึงถนนข้างล่างแล้วนะคะ แล้วเราจะกลับบ้านกัน ข้างหลังโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเดินไปรอที่หน้าประตูโรงเรียนแล้วก็ กลับบ้านกันก็ห้อง แล้วก็ถึงบ้านแล้วนะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย